สวัสดีครับ พบกับ Daily Flower by ร้านดอกไม้เรือนบุษบาอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับบ่อย แล้วก็ ใบไม้ดอกไม้ก็เขียวชอุ่ม ทางแม่ค้าแถวประคองตลาดนะครับ หรือว่าทั่วไปก็จะ ตัดใบไม้แปลกๆมาขายนะครับทำให้ เกิดไอเดียขึ้นมาว่าจะนำใบไม้นั้นนะมาจัดแทนดอกไม้ ลองดูใบไม้วันนี้ที่นำมาเสนอนะครับ อันนี้เรียกว่ายูโฟเบียนะครับอันนี้ซื้อในร้านที่นำเข้าจากจีนนะครับยูโฟเบีย ส่วนอันนี้เป็นใบไทยนะครับ ทางประคองตลาดแม่ค้าจะเรียกว่าไวโอลินนะครับ คาดว่าคงน่าจะรูปร่างคล้ายๆไวโอลิน นะครับ แล้วก็อันนี้เรียกใบ ออมเงินนะครับมีออมเงินออมทองนะครับ อันนี้ใบพัดวีนะครับ อันนี้ใบพัดโบกนะครับ อันนี้เสน่ห์จันแดงนะครับ เสน่ห์จันแดงเนี่ย ลักษณะคล้ายหัวใจนะครับ ซึ่ง ใบไม้ที่นำมาเสนอวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคการจัดดอกไม้เป็นช่อ โดยการจับ Spiral เหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่จับดอกไม้นะครับ มาจัดเป็นช่อใบไม้กัน ลองดูนะครับ เริ่มด้วยจับเป็นเกลียวนะครับเหมือนเดิม ใบออมนะครับ ออมแล้วก็จะเป็นเกลียว ไวโอลิน เป็นเกลียวนะครับ เกลียวไว้นะครับ ใบไม้เนี่ยจะมีเสน่ห์นะครับ เขาจะมีสี มี texture ต่างๆกันนะครับ มีสี มีฟอร์มต่างๆกัน ซึ่งก็ทำให้ พอนำมาจัดรวมกัน แล้วก็สามารถทำให้ดูน่าสนใจได้ อันนี้เป็นใบ เสน่ห์จันแดงนะครับ เป็นหัวใจ เราสามารถนำเอาตรงกลางที่มันเป็นร่องของใบนะครับ มาเกี่ยวกันแล้วเราก็นำมาจัดนะครับ นี่ ยูโฟเบียกับใบออม เงินเนี่ยครับจะมียาง ดังนั้นเมื่อเราตัดแล้วเดี๋ยวเราจะต้องนำใบเนี่ยจุ่มในน้ำก่อน สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ล้างยางออกแล้วค่อยนำไปใส่ในน้ำที่ในภาชนะที่เราใส่น้ำเตรียมไว้ ยูโฟเบียกับ ก้านออมนะครับจะมี ยางออกมานะครับ แล้วก็นำลงใส่น้ำปกติไปก่อนหนึ่งรอบ นะครับ พอ 5-10 นาทีแล้วนะครับ เราจะนำไปใส่ในภาชนะ ที่ทรงเตี้ยแบบนี้ก็ได้ หรือจากภาชนะสัปดาห์ที่แล้ว เราก็นำไปใส่ในภาชนะ ที่ใหญ่ๆก็ได้นะครับ ใส่ลงไปก็เหมือนเรามี ใบไม้ เสร็จแล้ว เท่านี้นะครับเราก็ได้ นำสีเขียวเข้ามาใกล้ตัวนะครับเราจะนำไปใช้จัดตั้งวางที่ประดับห้องรับแขกห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องประชุมก็จะได้สีเขียวใบไม้หรือที่ทำงานนะครับก็ได้สีเขียวที่จะช่วยให้ เย็นสบายตายิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับด้วยการนำเทคนิคจัดดอกไม้ที่เป็น Spiral ที่ผม จะแนะนำบ่อยครั้งให้นำมา ปรับใช้ให้ได้กับ วัสดุหลายๆชนิดนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดี